อ่าสวัสดีนักเรียนชั้นม หนึ่ง ทุกๆคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับครูอาร์มในแบบฝึกหัดเกี่ยวกับเรื่องจำนวนเต็มนั้น จะอยู่ในหนังสือเรียนพื้นฐานของนักเรียนชั้นม หนึ่ง นะครับ วันนี้จะเป็นหน้า สามสิบ แล้วก็หน้า สามสิบเอ็ด นะ ถ้าใครยังไม่ดู อี พี ที่หนึ่งนะครับ ให้ กดที่ลิงก์ด้านบนเลยนะครับ อันนั้นจะเป็นหน้า ยี่สิบเก้า นะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องครูอาร์มนะครับ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่ช่องครูอาร์มสอนคณิตศาสตร์นะครับ คุณครูก็จะมีคลิปสอนการบ้านให้ดูในทุกๆวันเลยนะครับ อ่า วันนี้เรามาดูตอนที่สองนะ ก็จะเป็นข้อห้า ข้อหก แล้วก็ข้อเจ็ดนะครับ มีสามข้อใหญ่นะลูก อ่ะ ข้อแรกข้อห้านะครับ มาดูเลย ให้ A B และ C เป็นจำนวนเต็มนะครับ จำนวนเต็มก็จะประกอบไปด้วยจำนวนเต็มบวก ศูนย์ แล้วก็จำนวนเต็มลบนะครับ มีสามอย่าง ซึ่งปรากฏบนเส้นจำนวนในแต่ละข้อต่อไปนี้นะครับ ถ้า C เท่ากับ A บวก B C คือผลลัพธ์ของ A บวก B นี้นะครับ แล้ว C อยู่ในตำแหน่งที่สมเหตุสมผลหรือไม่นะครับ ถ้าไม่สมเหตุสมผลจงหาว่า C ควรอยู่ในตำแหน่งใด อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูทีละข้อนะครับ ข้อหนึ่ง จะเห็นว่าจำนวนศูนย์เนี่ยอยู่ตรงนี้ ติ๊กไว้ก่อนนะครับ นี่จำนวนศูนย์ A B และ C ต่างก็อยู่ทางขวามือของศูนย์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นทั้ง A ทั้ง B แล้วก็ C เป็นจำนวนเต็มบวกทั้งหมดนะครับ อ่า ทีนี้ C ไม่อยู่ในตำแหน่งที่สมเหตุสมผลเพราะว่าอะไรนะ เนื่องจาก A กับ B เป็นจำนวนเต็มบวกทั้งคู่ เนี่ย เช่น ถ้า A เป็นหนึ่ง เนี่ย สมมุตินะครับ ถ้า A เป็นหนึ่ง ถ้า B เป็นสี่ อย่างเงี้ย ผลบวกก็ต้องมากกว่า A และ B นะครับ B C นี้ก็ต้องเป็นห้า ใช่ไหมลูก นะ เพราะนั้นตัว C ต้องอยู่ตรงนี้ นี่ต้องอยู่ขวามือสุดเลย นี่คือตัว C นะครับ เพราะฉะนั้น C ตัวนี้ไม่อยู่ในตำแหน่งที่สมเหตุสมผล เพราะว่า A B ต่างก็เป็นจำนวนเต็มบวกทั้งคู่นะครับ อ่ะ เราก็เขียนเหตุผลลงไปนะครับ C ไม่อยู่ในตำแหน่งที่สมเหตุสมผล อ่ะ ให้เหตุผลไปนะครับ เพราะ A และ B เป็นจำนวนเต็มบวกทั้งคู่ เพราะฉะนั้น C ควรอยู่ทางขวาของ A และ B ใช่ไหมครับ อ่ะ เขียนไป C ควรอยู่ทางขวา ของ A และ B อืม เสร็จเรียบร้อยในข้อที่หนึ่งนะครับ อ่า ต่อไปข้อสองนะครับ ศูนย์อยู่นี้ เห็นสีเหลืองๆนะครับ จำนวนศูนย์นะ ความให้สีเหลืองไว้ A B และ C อยู่ในตำแหน่งที่สมเหตุสมผลหรือไม่นะครับ ดู A ก่อน A อยู่ทางขวาของศูนย์ เพราะฉะนั้น A เป็นจำนวนเต็มบวกแน่นอนนะครับ แต่ C กับ B เป็นจำนวนเต็มลบ เพราะอยู่ทางซ้ายของศูนย์นะ เพราะฉะนั้น C เป็นจำนวนเต็มลบใช่ไหม C เป็นผลบวกของ A และ B ถ้า A และ B บวกกัน ค่า C ยังไงก็ติดลบแน่นอนนะครับ เพราะว่า C เป็นจำนวนเต็มลบอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้เลยว่าสมเหตุสมผลนะครับ อยู่ในตำแหน่งที่สมเหตุสมผล อืม จบข้อสองนะครับ ไม่ต้องบอกเหตุผลนะ ต่อไปข้อสาม ถ้า A อยู่ทางซ้ายของศูนย์นะครับ ไปหาศูนย์ก่อน นี่ศูนย์อยู่ตรงนี้ A เป็นจำนวนเต็มลบ เพราะอยู่ทางซ้ายมือของศูนย์ ส่วน B กับ C เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ เพราะฉะนั้น C ไม่อยู่ในตำแหน่งที่สมเหตุสมผลนะ เนื่องจาก A เนี่ยเป็นจำนวนเต็มลบใช่ไหมครับ แล้วก็ B B ตัวเนี้ยเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับนักเรียน และค่าสมบูรณ์ของ B ตัวเนี้ยมากกว่าเนี่ยมากกว่าค่าสมบูรณ์ของ A แน่นอน เพราะว่าอยู่ไกลจากศูนย์มากกว่าเห็นไหมเนี่ยตำแหน่งมันอยู่ไกลกว่าแสดงว่ามีค่าสมบูรณ์มากกว่านะครับ B มีค่าสมบูรณ์มากกว่า A ดังนั้น C C ตัวนี้ควรมาอยู่ย้ายมาอยู่ระหว่างศูนย์ถึง B เนี่ยอยู่แถวๆเนี้ยนะครับ ต้องอยู่แถวๆนี้นะอ่าเพราะนั้นไปตอบก่อนนะครับ C ไม่อยู่ในตำแหน่งที่สมเหตุสมผลนะครับ C เนี่ย C ตัวเนี้ยควรอยู่ระหว่างศูนย์กับ B นะครับอืมเสร็จเรียบร้อยในข้อที่สาม ต่อไปข้อสี่นะครับนะจำนวนศูนย์อยู่ขวาสุดเลย จึงทำให้ทั้ง A ทั้ง B และ C เป็นจำนวนเต็มลบทั้งหมดนะครับนะเพราะอยู่ทางซ้ายมือของศูนย์ทีนี้ถ้า A A ตัวนี้นะครับไปบวกกับ B ตัวเนี้ย จะทำได้ผลลัพธ์เป็น C ซึ่ง C เป็นจำนวนเต็มลบหรือไม่นะครับนะเพราะฉะนั้นตัว C ตัวเนี้ยไม่อยู่ในตำแหน่งที่สมเหตุสมผล เพราะว่าอะไร เนื่องจาก A กับ B เป็นจำนวนเต็มลบทั้งคู่นะครับ แล้วก็ A เนี่ยอยู่ห่างจากศูนย์มากกว่า B นะครับ เพราะฉะนั้น A มีค่าน้อยกว่า B แน่นอน อ่ะ นักเรียนโน้ตไว้ก่อนนะครับ A ข้อนี้มีค่าน้อยกว่า B เมื่อ A มีค่าน้อยกว่า B ดังนั้น C ก็ควรไปอยู่ทางซ้ายมือของ A อ่ะ เราเขียนไปนะครับ C ไม่อยู่ในตำแหน่งที่สมเหตุสมผลนะ เพราะว่า C เนี่ยควรจะอยู่ทางซ้ายมือของ A นะครับ เสร็จเรียบร้อยในข้อที่สี่นะครับ ต่อไปข้อห้า อ้าว จำนวนศูนย์ หาก่อนเลย A เป็นจำนวนเต็มลบ เพราะอยู่ทางซ้ายมือของศูนย์ C กับ B เป็นจำนวนเต็มบวกแน่นอน ดูยังไง อยู่ทางขวามือของศูนย์นะครับ เป็นจำนวนเต็มบวก เพราะฉะนั้น A ซึ่งติดลบไปบวกกับ B ซึ่งเป็นบวกนะ ผลลัพธ์จะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกแน่นอนนะครับ อืม เพราะนั้น C เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่สมเหตุสมผลนะครับ อ้าว ข้อห้าเขียนลงไป C อยู่ในตำแหน่งที่สมเหตุสมผลนะครับ อืม เรียบร้อยในข้อที่ห้านะครับ อ่า ต่อไปข้อที่หกนะลูกนะ เป็นโจทย์ปัญหานะครับ นิดๆนะ ดูที่โจทย์ก่อนนะครับ โจทย์นะ บอกว่าในขณะที่นักดำน้ำคนหนึ่งนะครับ กำลังดำน้ำอยู่ที่ระดับติดลบ ยี่สิบแปด เมตร จากระดับน้ำทะเลนะครับ นะ ใต้ระดับน้ำทะเลนี้ลงไปติดลบ ยี่สิบแปด เมตร เขาพบฝูงปลาการ์ตูนนะครับ ว่ายน้ำอยู่เหนือ เหนือตัวคนที่ดำน้ำนี่นะครับ เขาจึงว่ายน้ำขึ้นไปในแนวดิ่ง ขึ้นไปเลยในแนวดิ่ง เป็นระยะ สิบสาม เมตรนะลูก ดำน้ำขึ้นไปนะ ว่ายน้ำขึ้นไปหาปลาการ์ตูน เป็นระยะ สิบสาม เมตรนะครับ เพื่อที่จะถ่ายภาพฝูงปลาการ์ตูนเหล่านั้นในแนวเดียวกับฝูงปลานะครับ โจทย์บอกว่าให้เราหาว่าฝูงปลาการ์ตูนอยู่ที่ระดับความสูงเท่าไรจากระดับน้ำทะเล อ่ะ ดูภาพนะครับ ภาพเขาบอกว่าดิ่งลงไปเนี่ยนะ นี่คือระดับน้ำทะเลใช่ไหมเนี่ยระดับน้ำทะเลอยู่ตรงนี้นะ ทีนี้ ดำดิ่งลงไป ดำดิ่งลงไปเนี่ยติดลบ ยี่สิบแปด เมตร ทั้งหมดนี้นะครับ ติดลบ ยี่สิบแปด เมตร แต่ นักดำน้ำ ว่ายในแนวดิ่งขึ้นมาอีกนะว่ายย้อนขึ้นมา สิบสาม เมตร เราก็ต้องนำติดลบ ยี่สิบแปด เนี้ย ไปบวกกับ ระยะทางที่ว่ายขึ้นมานะครับว่ายขึ้นมาหาปลาการ์ตูนนะลูกดูซิว่าได้คำตอบเท่าไหร่นะครับอ่ะทีนี้เรามาเขียนคำตอบ ติดลบ ยี่สิบแปด นะครับบวกกับ ว่ายขึ้นมาหาปลาการ์ตูนอีก สิบสาม เมตรนะเพราะฉะนั้นจะได้ผลลัพธ์ก็คือลบ สิบห้า เมตรนะครับ อืมอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยในข้อที่หกนะครับง่ายมากเลย อ่ะต่อไปข้อที่เจ็ดนะลูก นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งนะครับทดลองผสมสารละลายนะมีสองตัวคือ A กับ B นะครับแล้ววัดอุณหภูมิของสารละลายใหม่ ได้เป็น ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส จากนั้นเขากลับมาดูนะครับวัดอุณหภูมิของสารละลายใหม่อีกครั้งหนึ่งทุกๆชั่วโมงเลยนะครับปรากฏว่าอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละชั่วโมงเนี่ยเป็นดังตารางต่อไปนี้นะครับ ดู ชั่วโมงที่ผ่านไปนะหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงแล้วก็หกชั่วโมงนะครับนะเป็นดังนี้จากตารางจงตอบคำถามต่อไปนี้นะครับอ่ะ ข้อหนึ่งนะครับเมื่อเวลาผ่านไปสองชั่วโมงสารละลายใหม่นี้มีอุณหภูมิกี่องศาเซลเซียสนะครับเมื่อเวลาผ่านไปสองชั่วโมง นะลูกย้ำว่าสองชั่วโมงนะครับ ทีนี้อุณหภูมิของสารละลายใหม่ก็คือต้องนำยี่สิบสี่เป็นตัวตั้งใช่ไหมครับ ยี่สิบสี่คืออุณหภูมิที่วัดตอนแรกเลย ยี่สิบสี่องศาเซลเซียสใช่ไหม ไปบวกกับ อุณหภูมิที่มันติดลบมาก็คือ ลบห้าใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็ใส่วงเล็บไป บวกกับอุณหภูมิณสอง สองชั่วโมงนี้ก็คือกี่เท่าไหร่ไปดูนะครับชั่วโมงที่สองอุณหภูมิก็คือ ติดลบแปดใช่ไหมลูกนะอ่ะเอาลบแปดมาบวกนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่แล้วก็คิดมานะลูกอ่ะเวลาเราเขียนตอบนะครับหนูเขียนไปเลยใส่วงเล็บ ยี่สิบสี่เนี่ยนะบวกกับ ลบห้านะครับ เสร็จแล้วไปบวกกับลบแปด นะบวกสองรอบ ยี่สิบสี่บวกลบห้าก็คือยี่สิบสี่ลบห้านั่นแหละนะครับยี่สิบสี่ลบห้าก็เหลือ สิบเก้าใช่ไหมครับสิบเก้า สิบเก้าไปลบกับแปด จะได้คำตอบคือสิบเอ็ดองศาเซลเซียส อืม เสร็จเรียบร้อยในข้อที่หนึ่งนะครับ ต่อไปข้อสอง สารละลายใหม่นี้นะครับ วัดอุณหภูมิได้ลบสิบสามองศาเซลเซียส เมื่อเวลาผ่านไปกี่ชั่วโมงนะอ่ะ เราก็ต้องคิดตั้งแต่ชั่วโมงแรกเลยนะครับ จะได้อุณหภูมิก็คือ ยี่สิบสี่ เป็นตัวตั้งใช่ไหมครับ บวกด้วยลบห้านะลูก เพราะว่าชั่วโมงแรกก็คือลบห้านะครับ จะได้ สิบเก้า องศาเซลเซียสใช่ไหมครับ นี่คือหนึ่งชั่วโมงแรกนะ ทีนี้เมื่อเวลาผ่านไปสองชั่วโมงนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปสองชั่วโมงหนูก็เขียนมาเรียงไปเลย หาจนกว่าจะได้อุณหภูมิติดลบ สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ อ่า เมื่อเวลาผ่านไปสองชั่วโมงนะครับ จะได้อุณหภูมิเท่าไหร่นะ ก็คือนำสิบเก้าเป็นตัวตั้งนะ สิบเก้า มาจากเมื่อกี้นี้ที่เราหามานะครับ สิบเก้า บวกด้วยลบแปด จะได้คำตอบคือ สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ นะ ไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปเมื่อสามชั่วโมงก็นำสิบเอ็ด เป็นตัวตั้ง บวกด้วยลบสิบ ใช่ไหมครับ ไปดูชั่วโมงที่สาม สิบเอ็ด บวกด้วยลบสิบ ก็เหมือนนำสิบเอ็ด ไปลบสิบ นั่นแหละ สิบเอ็ด ลบสิบ ก็เหลือ หนึ่ง องศาเซลเซียสนะครับ ต่อไปเมื่อเวลาผ่านไปสี่ชั่วโมง เอาหนึ่งเป็นตัวตั้ง บวกด้วยลบสิบสี่นะลูก อืม นี่แหละ หนึ่ง ลบสิบสี่ ก็คือติดลบ สิบสาม องศาเซลเซียส เจอแล้ว นี่ ตรงกับโจทย์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตอบเลย ดังนั้น สารละลายใหม่นี้วัดอุณหภูมิได้ สิบสาม องศาเซลเซียส เมื่อเวลาผ่านไป สี่ ชั่วโมงนะครับ อ่า เท่านี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยในข้อที่เจ็ดนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะ แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ นะ ต้องใช้ความเข้าใจนิดนึงนะครับ เพราะว่าเรื่องจำนวนเต็มเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากนะครับ ต้องใช้ความเข้าใจนะ เดี๋ยวเราจะต้องเรียนต่อไปนะ ในการลบจำนวนเต็มในครั้งหน้านะครับ หนึ่งจุดสาม นะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามช่องครูอาร์มสอนคณิตศาสตร์ไว้ได้เลยนะครับ นะ ครูอาร์มจะมาสอนการบ้านทุกๆวันนะ วันนี้คุณครูต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะ แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสาม นะ แล้วเราพบกันนะครับ สวัสดีครับ